สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกชุดที่สอง คำที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ค่ะ เรามาฝึกอ่านคำกันเลยดีกว่า คำที่หนึ่ง กล่าว คำที่สอง กล้าหาญ คำที่สาม กลิ่น คำที่สี่ กวัดแกว่ง คำที่ห้า กว้างขวาง คำที่หก กองกลาง คำที่เจ็ด ก้อนเสลา คำที่แปด ก่ออิฐ คำที่เก้า กะทัดรัด คำที่สิบ กะปิ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเขียนวันที่กันก่อนนะคะ ตามด้วยเลขข้อ โดยเริ่มเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบค่ะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง กล่าว กล่าว คำที่สอง กล้าหาญ กล้าหาญ คำที่สาม กลิ่น กลิ่น คำที่สี่ กวัดแกว่ง กวัดแกว่ง คำที่ห้า กว้างขวาง กว้างขวาง คำที่หก กองกลาง กองกลาง คำที่เจ็ด ก้อนเสลา ก้อนเสลา คำที่แปด ก่ออิฐ ก่ออิฐ คำที่เก้า กะทัดรัด กะทัดรัด คำที่สิบ กะปิ กะปิ เมื่อนักเรียนเขียนครบทั้งสิบคำแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนตรวจสอบคำที่เขียนถูกต้องจากบัญชีคำศัพท์ภาษาไทยได้เลยค่ะ แต่เอ ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองด้วยนะคะ เขียนแก้คำผิดมาให้คุณครูด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมตรวจคำตอบแล้วแก้คำผิดด้วยนะคะ เสร็จแล้วส่งการบ้านมาในไลน์คุณครูด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่